ภาพที่เรายังจำติดตา ดาวหางพราวทิศบุรพาสมเป็นสัญญาพรากจากไกลลำขบวนรถไฟ
ขบวนรถไฟ มุ่งหน้าไปสู่ควนกาลง ผ่านดินป่าเขาแดนดง
เราเป็นคนครอบครัวที่ยากจนมากน้าชายเข้าไปก่อนแล้วไปจีนแกเรียนสมัยแต่ก่อนเรียนจบเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของประเทศเปลี่ยนให้เป็นสังคมนิยมแหละหรือสังคมคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยแล้วแกก็กลับมาคืนแล้วปลุกระดมพ่อก็เดินเที่ยวปลุกระดมมวลชนมันมีหนังสือให้อ่านเกี่ยวลัทธิคอมมิวนิสต์ใช่ไหมอ่านเสร็จก็ไปปลุกระดมมวลชนตามญาติพี่น้องไปเราเห็นภาพความเป็นจริงที่พี่เคยพูดให้ฟังคำว่าชนชั้นคืออะไรคราวนี้ทำให้เราก็คิดโอ้ไม่ไหวแล้วล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เลยบอกแม่เลยนะผมไปนะเดี๋ยวผมจะไปเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศชาติแม่ไม่พูดอะไรแม่เป็นคนที่ปลุกระดมมาก่อนด้วยก็เลยไปไปลูกไป คือไปศรีพันดอนเรียนจบมาเสร็จไอ้นั้นเขาเรียกว่าเรียนการเมืองการทหารการใช้อาวุธต่อสู้มือเปล่าครับเขาเรียนตรงนั้นพอกลับมาเสร็จพ่อต้องไปเรียนตัวนี้ต่อไอ้วิทยุสื่อสารรหัสมอร์สนี่แหละแล้วพอพ่อกลับมาเสร็จก็กลายเป็นคนที่เขาจะบอกว่าเหมือนคนอยู่ในสะดือดง สำนักของคนทำงานสื่อสาร สำนักนี้ห้ามใครเข้าไม่มีใครเข้าได้ สุดยอด เป็นลับแบบสุดๆแล้วเวลาแปลศัพท์เสร็จพ่อจะต้องเอามาส่งให้กับผู้นำระดับสูงระดับอีสานใต้เนี่ย ศัพท์มาจากคอมมิวนิสต์ทั่วประเทศแล้วมันจะมารวมกันแล้วบางทีก็ส่งมาแล้วพ่อจะเป็นคนรับ เขียนแล้วก็ให้เขาแปลให้ ความขัดแย้ง ของ ฝั่งคอมมิวนิสต์ด้วยกันจีนกับรัสเซียไม่ถูกกัน ทะเลาะกันแล้วเวียดนามขึ้นต่อรัสเซียเขมรแดงขึ้นต่อจีนไทยขึ้นต่อจีนสุดท้าย มันก็ปิดวงล้อมไม่ให้จีนส่งอาวุธมาให้กับไทยแต่ก่อนคือจีนเป็นคนเข้าส่งข้าวส่งอะไรมาให้กับคอมมิวนิสต์ไทยเพื่อสร้างลัทธิใหม่ในประเทศไทย เพื่อประเทศไทย สองด้านเลยมีประวัติศาสตร์สองข้างที่แรกจะเป็นคอมมิวนิสต์นะมันจะคิดว่าคำเดียวคืออุดมการณ์เราคือทำเพื่อประชาชนนะตอนไปขึ้นร่มเกล้าในความคิดของตัวเองคิดว่าคำเดียวคือแผ่นดินแม่กูกูไม่ให้ใครมายึดแม้แต่กระเบียดนิ้วเดียวจะเป็นใครก็ช่างฉันชาติใดก็ได้ก็ช่างถ้าอาศัยอยู่ในประเทศไทย กูรบได้กูสู้ให้มึง พลพรรคของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยออกมาหมดแล้ว ก็เหลืออยู่แค่ทหารนะทหารและกับทหารสื่อสาร ปัจจัยที่เราต้องอยู่ไม่ได้เพราะอะไร คือเสบียงสนับสนุนก็ไม่มีและผู้นำดับสูงก็หนีออกมาก่อนหมดแล้วกูเจอจับไง ไปเหมือนกระบวนการเสรีไทยแล้วแหละ ไปแล้ว คราวนี้เหลือแต่ คนที่มีใจอย่างพ่อหรือเพื่อนๆเป็นนักรบแบบคนที่ไม่กลัวตายเนี่ยก็เลยรอเพื่อนรอเพื่อนเขาบอกว่ารอเพื่อน ถ้าเพื่อนไปแล้วเพื่อนโดนทำร้ายเพื่อนโดนอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนกลับมาคืนนะเดี๋ยวกูจะรอแล้วกูจะสร้างพรรคใหม่ต่อ ปืนก็ฝังไว้เต็มเป็น ปืนใครปืนใครฝังไว้หมดเลยมากลับมาคืนมาเล่นกันต่อ สุดท้าย เพื่อนไม่กลับแล้ว ก็ถือว่ารัฐบาลไม่ทำอะไรอีกแล้ว เขาปล่อยแล้วก็ให้เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแล้วก็เป็นลักษณะแบบ ไปฝึกอบรมไป ฝึกอบรมแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไป แค่นั้น ต่อสู้มาออกมาจากป่าพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง ผู้นำก็ไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง